ทุกคนเคยดู Anime ยุค 70-80 กันบ้างหรือเปล่าครับ ผมจะไม่ถามแล้วกันว่าเกิดทันหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เกิดไม่ทันตอนช่วงที่เรียกตัวละครโกคูว่าหงอคง ก็ถือว่าแก่ใช้ได้เหมือนกันนะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Anime สุดเผาของยุค 70 กันดีกว่า ในช่วงยุคที่ไม่มี CGI เนี่ย งานเผาจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีงานแย่เลย ชาร์จแมนเคน Anime ระดับตำนานฉายในปีคศ 1974 และคำว่าตำนานเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป Anime เรื่องนี้เป็น Anime ตอนสั้น 5 นาที และมีจำนวนตอน 65 ตอน ด้วยความที่ว่าเป็น Anime ทุนต่ำ ดูจากดาวอังคารก็ยังรู้เลยว่าเผา
ขยันใช้ภาพนิ่ง พื้นหลังแทบไม่มี เสียงภาคไม่ตรงกับฉาก เสียง BGM ก็แทบไม่มี
ขนาดเจ้าของช่องใช้เพลงเดียวอยู่ทุกคลิปเนี่ย
ยังเยอะกว่าเลย
ถึงแม้ว่า Anime เรื่องนี้มันควรจะเก่าและถูกลืมหายไปตามกาลเวลา แต่โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้บันทึกเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฉากที่เด็กคนนี้ถือมีด หรือว่าจะเป็นฉากตบหน้า
ถีบแม่งเลย
บอกเลยว่ามีมโคตรเยอะ
กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจ้าของช่องกินน้ำไม่ลง